สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Pick a Card เช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นคลิป random นะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาชมกันเลยค่ะใบแรกขึ้นมาเป็นสี่ถ้วยนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในตอนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่นะคะ ต้องรอจังหวะต้องรอเวลานะคะ บางอย่างเลือกไปอาจจะไม่ได้ตรงตามสเปค อาจจะยังไม่ตรงใจนะคะ หรือสิ่งที่เรารอคอยเนี่ยยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางยังไม่สมหวังสักที ก็ต้องรอก่อนนะคะ ใบต่อมาเป็นไพ่สิบดาบค่ะ ในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ระบบประสาทนะคะ รวมถึงหลังไหล่นะคะ บริเวณขาบริเวณเอวช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความตึง หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ก็ไปเช็คสุขภาพกันนิดนึงนะ ต่อมานะคะ ใครที่กำลังจะเคลียร์กำลังจะสะสางปัญหาอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะเคลียร์ได้จะสะสางได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราเองเนี่ยจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน หรือชีวิตในด้านใดๆก็ตามค่ะ ขึ้นมาเป็น The Devil นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราเองอาจจะมีความกังวลใจไม่สบายใจเนาะ หรืออาจจะมีเรื่องให้เรากัดกุ้มกังวลใจ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหาเวลาไปรีแลกซ์ผ่อนคลายไปท่องเที่ยวนะคะ หากิจกรรมยามว่างทำก็จะทำให้คุณสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ The Strength ขึ้นมานะคะ ใครที่คิดว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า หรือจะออกมาเป็นไปในทิศทางไหน อยากจะบอกว่าไพ่เนี่ยค่อนข้างที่จะให้กำลังใจเรานะคะ ว่าสิ่งที่เราคิดที่เราหวังเนี่ยจะสำเร็จจะสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ อาจจะมีการเดินทางระยะสั้นเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวก็ได้ หรือคุณเองอาจจะไปศึกษาดูงานนะคะ หรือไปสัมมนาไปอบรมเพิ่มเติมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอสามใบสรุปให้คุณนะคะ ขึ้นมาเป็นเก้าไม้ The High Priestess แล้วก็ Queen ดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ได้ราบรื่นลงตัวมาก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราเองก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ สิ่งที่มุ่งหวัง สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังเอาไว้สำเร็จแน่นอนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ